สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม KuhakuPT อีกครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ เข้าสู่รายการ KuhakuPTฮาเฮนะครับ รายการที่จะมาเสิร์ฟความสนุกให้ทุกๆท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่เราจะไปเข้ารายการกันนะครับสำคัญมากเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะครับ ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เราจะมุ่งสู่ 1,000 sub ไปด้วยกันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมKuhakuPT จะมาตอบกลับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็เพื่อนๆนะครับ และที่สำคัญนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจะซื้อสินค้าที่มีใน YouTube ของผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดการ์ด figure รวมถึง หนังสือการ์ตูนที่ไกด์ไว้นะครับ ก็ลิงก์ใต้คลิป ได้เลยนะครับ รวมสินค้าคอลเลกชันที่ลงใน YouTube นะครับ แต่ถ้าในคลิปนั้นมีสินค้าชนิดนั้น ผมก็จะลงแยกไว้ให้นะครับ กดไปได้เลยลิงก์สินค้า YouTube นะครับ เป็นลิงก์สินค้าร้านค้า Shopee ครับสำหรับ EP นี้นะครับ ค่า ความเสียหายค่าหนังสือการ์ตูนหนังสือนิยายประจำเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับรายการที่มีคนดูน้อยมากนะครับ แต่ก็ยังทำอยู่เหมือนเดิมนะครับ ใครที่ชอบการ์ตูนเรื่องไหนเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับEP นี้ก็เริ่มกันที่นกย่างเหมือนเดิมนะครับสำหรับพิมพ์ฟีนิกซ์นะครับ2เรื่องนะครับ น้อยมากนะครับ2เล่ม2เรื่องนะครับ ในเดือนนี้นะครับไหนเปิดมาด้วยนี่คาเฟ่นี้มีนางฟ้ามาเสิร์ฟนะครับ เรื่องราวอลวนของนางฟ้า5คนในคาเฟ่นะครับ ว่าเดินทางมาถึงเล่มที่17แล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจบเท่าไหร่ใครจะเข้าวิน ผมไม่แน่ใจว่าที่ญี่ปุ่นจบยังนะครับ เรื่องนี้สนุกนะครับ ผมชอบ นะครับ ใครชอบคนไหนก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้มีทั้งหมด5คนนะครับแล้วก็ เรื่องต่อมานะครับ มังฮวาเกาหลีที่ผมเพิ่งจัดนิยายมา3เล่ม นะครับ ออกมังฮวาเล่ม2ออกแล้วนะครับ ยอดสถาปนิกผู้พิทักษ์อาณาจักรนะครับ ท่านรอยฟอนเทาของเรานะครับ ใครชอบชื่นชอบก็ไปจัดกันได้นะครับ นิยายก็สำนักพิมพ์ Enter ถ้าเป็นมังฮวาก็สำนักพิมพ์ Phoenix นะครับส่วนราคาเนี่ยก็จะหนักหน่อยครับ495 บาท นะครับ เล่มนี้ก็จะได้ดูฉากบูแล้วละครับ ดูจากหน้าปกเรานะครับอันนี้เป็นสำนักพิมพ์ Phoenix นะครับ ฟีนิกซ์ยังมีอีกนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับสำนักพิมพ์นกย่างก็ นี่ครับ วิญญาณคร่ำครวญอยากวางมือแล้วเล่ม1กับเล่ม2คือไปดูใน YouTube แล้วเขาเรียกอะไรเขาแนะนำเป็นเมะมาเขาบอกเมะออกก็เลยนี่ครับจัดมาลองอ่านหน่อยว่าสนุกไหมนะครับ ใครชอบเรื่องนี้ก็พิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่สำนักพิมพ์ Luckpim นะครับใบเขียวของเราตอนนี้ไม่ใช่ใบเขียวแล้วนะครับตรงสันปกเป็นทั้งใบฟ้าและใบแดงไปเริ่มจากโชเนนนะครับก็คือซาคาโมโตเดย์นะครับเล่มที่18นะครับ Luckpim ก็ออกมารัวๆเลยนะครับ18เล่มแล้วกระแสอนิเมะถึงจะไม่เปรี้ยงเท่าไหร่แต่ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าคุณลุงของเราเนี่ยโหดจริงๆนะครับซากาโมโตะนะครับแล้วก็ไปต่อกันที่ rom-com นะครับ rom-com นะครับ หรือ love comedy ของเรานะครับนี่ 2.5 มิติริริสะนะครับเริ่มสนุกเข้าไปทุกทีแล้วนะครับกับปมความในใจของพระเอกก็เริ่มได้เคลียร์ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะพระเอกได้เปิดเผยปมไปแล้วในเล่มที่แล้วนะครับ แล้วเราก็ไปต่อกันที่ เรื่องสุดท้ายของ Luckpim ที่ได้มาในรอบนี้นะครับในรอบนี้ ก็คือ คุณมุสุบุกับงานของเธอนะครับนี่ก็ rom-com เหมือนกันนะครับเล่ม4โอ้โหเล่ม3เพิ่งออกไปเล่ม4ออกแล้วนะครับหลังจากที่รอคอยเล่ม3มานานหลายปีเล่ม4ก็ออกต่อเลยนะครับผมแนะนำว่าเรื่องนี้ถ้ายังไม่อยากอ่านอย่าเพิ่งอ่านนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าอีกเล่ม5จะออกเมื่อไหร่นะครับ Luckpim นึกจะออกก็ออกนึกจะหายก็หายไปยาวเลยนะครับแล้วก็ เรื่องมุสุบุเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นการ์ตูนที่เขียนรายปี นะครับโอ้โหจะออก1เล่มต่อปีได้มั้งครับที่ญี่ปุ่นนะไม่แน่ใจนะครับ นะครับนี่ก็เป็นของ Luckpim สำหรับใบเขียว Luckpim ของเราก็มีมาปิดท้ายเหมือนกันนะครับอีก2เล่มนะครับได้แก่ นี่ครับ Shangri-La Frontier เมื่อนักล่าเกมขยะท้าสู้ในเกมเทพเล่มที่15นะครับรู้สึกว่าเล่มนี้จะไปโฟกัสที่อีก1เกมนะครับแต่เป็นอีก1เกมที่สนุกเหมือนกันนะครับก็ติดตามต่อกันได้นะครับสำหรับสาวก เล่นเกมออนไลน์นะครับแล้วก็ การ์ตูน rom-com นะครับ romantic comedy ของเราหรือ love comedy กล่องรักวัยใสนะครับเล่มที่15เหมือนกันนะครับนี่ น้องจีนัตสึจังยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับ เรา ไปต่อกันที่ กันศาสตร์แดงนะครับใคร ชอบกันศาสตร์แดงนะครับมา3เล่มนะครับ My Home Hero 23 นะครับที่ญี่ปุ่นจบไปแล้วที่ไทยก็น่าจะเร่งแล้วครับ รู้สึกว่าวิบูลย์ของเราจะออกรัวๆนะครับ กับครอบครัวนี้นะครับครอบครัวนี้จะได้อยู่กันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาสุขสันต์หรือไม่หรือ คุณพ่อคุณแม่จะต้องเข้าไปชดใช้นะครับคดีที่ก่อไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาตามต่อในเล่ม23นี่กำลังมันเลยเหมือนคุโบะจะโผล่มาแล้วนะครับคุโบะโผล่มาแล้วนะครับเล่มที่23ราคาอยู่ที่90 บาทเหมือนเดิมนะครับแล้วก็2เรื่องดังจากฮิโร่นะครับฮิโร่มาชิมะ Fairy Tail นะครับ100 Year Quest นะครับ Quest 100 ปี นะครับอันนี้จำไม่ได้แล้วว่าเล่มที่17ในถึงไหนนะครับเล่มที่18แล้วนะมังกรทองนะครับถึงมังกรทองแล้วนี่ครับ ใครชอบหนังสือก็อย่าพลาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องของฮิโรมาชิมะที่ญี่ปุ่นออกจบไปแล้วครับ Eden Zero นะครับอันนี้เล่มที่30นะครับนี่เป็นปกแนวนอนทั้งนั้นแหละครับ ขอพื้นที่หน่อยนะปกแนวนอนนะครับ ไม่รู้ว่านึกไง Eden Zero ถึงทำปกแนวนอนนะครับที่ญี่ปุ่นจบไปแล้วที่ไทยก็น่าจะตามอยู่อีกไม่กี่เล่มนะครับนี่ก็บทสุดท้ายของ Eden Zero แล้วนะครับไปตามกันได้นะครับฮิโรมาชิมะ ใครชอบเรื่องของอาจารย์ก็นี่เลยครับ Eden Zero กับ Fairy Tail ครับ Vibulkij อีกหนึ่งเล่มนะครับปิดท้าย ของเดือนนี้นะครับก็คือ My Home Hero เล่มที่24แล้วนะครับใกล้จบเข้าไปทุกทีนะครับนี่ คุณพ่ออย่าทำผิดไปมากกว่านี้นะครับโอ้เนื้อเรื่องเล่มที่แล้วถือว่าเข้มข้นมากถ้ามาต่อเล่ม24ก็น่าจะเข้มข้นมากขึ้นอีกนะครับเมื่อความจริงของคุณพ่อ ถูกเปิดเผยขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณลูกที่เป็นตำรวจจะทำอย่างไร นะครับ แล้วก็ ไปต่อที่เนชั่นนะครับนานๆทีถึงจะออกนะครับเนชั่นออกหนังสือน้อยมากเดือนหนึ่งออกประมาณ2ครั้งนะครับก็จัดมาเลยครับนี่ห่างหายไปนานคิดว่าเลิกตีพิมพ์ไปแล้ว Dragon Ball SD เล่ม7พิมพ์44ทั้งเล่มกระดาษอาร์ตด้วยครับแถมราคาแค่235 บาทเองครับใครชอบ Dragon Ball นะครับอย่าพลาดครับช่วยกันจัดเผื่อสักวันหนึ่งเราจะได้อ่าน Dragon Ball Full Color จาก Nation Comic นะครับ นี่ก็คือ Dragon Ball SD เล่ม7นะครับชาวนาแม็กแล้วภาคดาวนาแม็กแล้วนะครับ แล้วก็ Nation นะครับมีมาปิดท้ายอีก นะครับสองเรื่อง3เล่มนะครับก็คือโดราเอมอนนะครับตอนรักคุณเข้าแล้วนะครับเป็นการรวมตอนเกี่ยวกับความรักนะครับในเรื่องโดราเอมอนนะครับใครชอบเจ้าแมวสีฟ้าก็ห้ามพลาดนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือ spin-off ของนารุโตะนะครับนี่ ตำนานบทใหม่โคโนฮะคัมภีร์ลับฉบับน้ำพุร้อนนะครับเล่มต้นแล้วก็เล่มจบ2เล่มจบนะครับใครเป็นแฟนนารูโตะก็ไปติดตามกันได้นะครับนินจาคาถาโอโฮเฮกลับมากับ spin-off นะครับ2เล่มนะครับนี่ครับเนชั่น เอาละครับเรามาต่อกันที่สำนักพิมพ์ Palo Publishing นะครับสำนักพิมพ์ของการ์ตูนไทยและนิยายไทยนะครับเริ่มที่เรื่องแรกเลยนะครับอันนี้ออกมาสักพักแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วถ้าผมจำไม่ผิดครับถ้าเราชนะตัวเองแล้วอย่างนี้ใครจะเป็นคนแพ้ล่ะนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตดราม่านะครับเป็นนิยายไทยนะครับสำนักพิมพ์พะโล้ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้นะครับนี่ครับราคา300 บาทนะครับข้างหลังเขาเปยเกี่ยวกับ ชายหนุ่มร่างอ้วนนะครับ นะใครสนใจสั่งซื้อได้นะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องอันนี้น่าจะเป็นแนว แฟนตาซีหรือเปล่าครับพลิกชีวิตไขรหัสกาลเวลานะครับของสำนักพิมพ์พะโล้เหมือนกันอันนี้260 บาทนะครับเห็นหน้าปกน่าสนใจดีก็เลยลองสั่งซื้อมาดูครับสำหรับนิยายคนไทยถ้าชอบเรื่องใดนะครับจะจัดซื้อเรื่องใดสำนักพิมพ์พะโล้เลยครับ เอาละครับเรามาต่อกันที่สำนักพิมพ์ที่ มีหนังสือการ์ตูนออกเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับได้แก่ นี่ครับ Siam Inter Comic นะครับ เทพนักปราชญ์ผู้แข็งแกร่งนะครับภาคแรกของนักปราชญ์นะครับออกแล้วครับเล่ม9หลังจาก หายไปนานมัวแต่ออกภาค2ภาค2ที่จะไป30เล่มแล้วนะครับใคร ชอบไกอัสนะครับก็ติดตามกันได้เลยครับเล่ม9นะครับ เอาละครับตามมาด้วย Dragon Quest การผจญภัยอันยิ่งใหญ่ของไดนะครับภาคผู้กล้าอวานกับราชันปีศาจเพลิงโรกันนะครับอันนี้เป็นเล่ม12ซึ่ง เล่มนี้ได้ปราบ ราชาปีศาจไปแล้วนะครับราชาปีศาจ นะครับซึ่งภาคนี้จะเป็นภาคที่ อวานได้กลายเป็นอาจารย์แล้วนะครับมาว่าต่ออันนี้จะไม่มีในเนื้อเรื่องหลักนะครับ ใครชอบก็ไปติดตามกันได้นะครับกับไดนะครับใครเป็นแฟน Dragon Quest ไดห้ามพลาดนะครับอาจารย์อวาน ครับตามมาด้วย นะครับ คิวบลูนะครับคิวบลูของคนเขียน คุรุโกะนะครับเล่ม9แล้วนะครับไม่รู้ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนคิวบูกระแสที่ญี่ปุ่นก็ไม่ถึงกับเปี้ยงครับมีโอกาสเสี่ยงที่จะโดนตัดจบอยู่นะครับสำหรับคิวบูนะครับ มาแล้วครับ เราไปต่อกันที่ พลังอธิษฐานแห่งอะไรเนี่ย แอตโทรเล่ม2แล้วนะครับเรื่องใหม่ของคนเขียนโตเกียวรีเวนเจอร์ผมบอกเลยว่าโดนตัดจบไปเรียบร้อยแล้วครับโชเนนจัมป์ตัดจบไปเรียบร้อยนะครับย้ายมาลงกระจัมไม่รอดนะครับเพราะว่าเนื้อเรื่องมันไม่ถึงกับสนุกมากนะครับและลายเส้นมันยังไม่หลุดพ้นจากโตเกียวรีเวนเจอร์ด้วยนะครับใครชอบก็ไปติดตามมาได้นะครับถือว่าอ่านสนุกสนุกนะครับแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่ว่าที่เสาหลักของจัมเราแต่ตอนนี้ถ้าเมะมาผมคิดว่าน่าจะได้ขึ้นเป็นเสาหลักของจัมแน่นอนครับกับคาคุระบาจินะครับการ์ตูนที่เขาว่ากันว่ามีฉากต่อสู้ที่เท่ที่สุดนะครับเท่ที่สุดในทุกเรื่องนะครับคาคุระบาจิเล่ม7แล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราไปปิดท้ายของสยามกันก็คือ Undead Unluck จบเรียบร้อยแล้วครับกับเล่มที่26แล้วก็27นี่ครับซึ่งหน้าปกต่อกันด้วยนะครับต่อกันได้ครับแต่ว่า ในแนวธีมคนละชุดกันนะครับ หน้า26นี้น่าจะเป็นตอนออกไปสู้นะครับเห็นไหมเล่มที่26พอ27เป็นชุดแต่งงานซะแล้วครับเรา ก็จะได้เห็นฉากแต่งงานของ Undead และ Unluck ของเรานะครับเล่มที่26 27ใครชอบก็อ่านกันได้นะครับเรื่องนี้ผมแนะนำเลยสนุกมากนะครับสนุกใช้ได้ครับ เอาละครับสยามอินเตอร์ได้ส่งมาอีกหนึ่งเล่มนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะส่งมาพร้อม box set นะครับ พร้อมกับเล่ม8และ box set แต่กลับส่งเล่ม7มาก่อนนะครับเพิ่งไปอ่านรายละเอียดนะครับก็คือกัสเบลภาคแรกนะครับนี่กัสเบล full version เล่ม7นะครับซึ่งตัวนี้เป็นปีศาจพระจันทร์เนี่ยผมก็ชอบนะครับรู้สึกว่าเล่มนี้จะดูเดือดแล้วครับกับบทของปีศาจเมื่อพันปีก่อนนะครับสงครามแย่งชิงราชาปีศาจของโลกัสเบลนะครับจะเป็นอย่างไรก็ติดตามกันได้เล่ม7นะครับมาแล้วเดี๋ยวเล่ม8ก็คงมาพร้อมบล็อกนะครับ แล้วก็ปิดท้ายที่สำนักพิมพ์ Animag นะครับ Animag เล่มเดียว นี่ครับ ReZero Reset ชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลกบทที่3เล่มที่11ผมจำไม่ได้นะครับว่าเล่มที่10เป็นยังไง นะครับ คิดว่าน่าจะใกล้ๆจบบทที่3แล้วละครับน้องเอลเมียเราน่าจะ ได้มีบทกับเขาสักทีนะครับ นี่ครับใครติดตาม ReZero ก็ไปติดตามกันได้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้กับผม KuhakuPT ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดจะถูกใจกด subscribe นะครับติดตามช่องผมด้วยนะครับแล้วถ้าอยากสั่งซื้อเกี่ยวกับสำนักพิมพ์อันไหนผมก็จะลงลิงก์ไว้ที่ด้านล่าง ใต้คลิปเลยนะครับกดเข้าไปซื้อตามสำนักพิมพ์นั้นๆได้เลยหรือจะซื้อขออภัยนะครับซื้อร้านค้ารวมก็ได้นะครับเอาละครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ